สวัสดีแฟนคลับครับคุณผู้ชมครับที่เข้ามารับชมครับช่อง Tung Kula Thailand ครับวันนี้มาพบพ้อกันตอนแลงครับตอนเย็น วันนี้สิพาคุณผู้ชมมาปักเบ็ดครับมาย้อนยุคครับ ใช้ชีวิตย้อนยุคครับ นี่ครับเห็นแอ่งน้ำนี่ครับ จักมีปลาบ่มีครับบ่รู้บ่ทราบครับ แต่เบิ่งแล้วมีเสียงสวบครับ น่าจะมีปลา มาลองใส่เบิ่งครับมาเปลี่ยนยุคสมัยเฮา ครับ สมัยก่อนก็หากินกันแบบนี้แหละครับ สมัยนี้เพิ่นก็บ่ค่อยหากันแล้วครับมีบ่หลายเหลือหน่อย ก็เลยมาลอง ใช้ชีวิตแบบ ยุคสมัยโบราณเบิ่งครับเป็นจั่งใด นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็สิเริ่มปักเบ็ดไป อุปกรณ์เฮาก็มีแค่ครับ เบ็ด กับเหยื่อครับ เหยื่อไส้เดือน มาลุ้นกันครับสิมีปลากินบ่ น้ำน้อยๆจังซี่ ครับผมตอนนี้ มืดแล้วครับ ใส่ไปทั้งเบิด15หลังครับ อยู่ในหนองนี่ครับ ใส่แบบสูตรโบราณครับสูตรโบราณเพิ่นหาใส่ตามหนองปลาขึ้นครับ ปลาขึ้นมารอฝน ขึ้นไปต่อครับน้ำขอด ถามว่าเบิ่งครับสิถือส่ำใดแล้วผมก็สิ ย้ายไปใส่พู้นล่ะครับช่วงหน้าปัง อีก14หลังครับใส่ไป15แล้วสิไปใส่ช่วงหน้าปังครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ใส่แล้วล่ะครับตกอยู่ประมาณ2 ทุ่ม นิดๆครับ มาค่ำเนาะมื้อนี้ ยังมือไม้แก่มือไม้ครับ มาแต่เว้นกว่านี้โอ้ คอแห้งนะครับเดี๋ยวเราไปยามมันครับ ได้บ่ได้ ครับผม เฮายามมา ครับ หลายหลังแล้วครับ โซนนี้ใส่ไป14หลังครับ ค่อยๆลงครับมีติดครับหลังนี้ อยู่บ่อยู่ครับมาเบิ่งกันครับ จมบึบเลยปลาหยังน้อ กี่บ่ติดครับตอนนี้ติดแล้ว ติดหยังน้อครับอันนี้ นั่นครับ ไปแล้ว ปลาดุกครับ โอ้ ปลาดุกใหญ่ครับ ป๊าดครับ ตัว 8 กิโลครับ ปลา อีก เกือบโลครับ น่าจะกิโลแล้วครับ ปลา ตัวบักใหญ่เลยนี่ครับ ครับ ตัวแรกเฮาหมานแล้วครับ ปลาติดเบ็ดคักๆแล้วครับนี่ ทางใดเนาะ แม่นหลังนี้บ่ครับ จำหม่องใส่บ่ค่อยได้ไปได้ เบิ่งก่อนครับ แม่นบ่ พอใส่ไปรอบแรก ทันได้ยามเลยครับ เอาครับ แม่นบ่ครับ ดิ้นบักอย่างแฮงพุ้นเด้ ปลาเนื้ออ่อนครับ บ่แม่นเลยครับ ดิ้นบักอย่างแฮงพุ้นเด้ บ่แม่นตัวนี้ดอก ผมว่านี่ นี่ ตัวน้อยๆนี่ โอ้ย ดิ้นบักอย่างแฮงเลยครับ เดี๋ยว ไล่หาเบิ่งใหม่ครับ หลังไหน แม่นบ่ครับ โอ้ยครับ อย่าว่าหลุดเถอะครับ บ่ดิ้นเลย ตาย ตาย โอ้ โอ้ยครับ บ่อยู่ แม่กัน บ่อยู่ครับ เบ็ด โอ้ ไปเลยครับ โอ้ย ดิ้นมาหันครับ ตาม เสียหายครับ เสียหาย โอ้ย ตอนนี้เราพยายามอยู่บวกครับ อยู่บวกหนองครับ ใส่ไว้ โอ้ยครับ ถืกปลาหยังเนาะครับ เอาบ่อยู่เลย มันปลาดุกคือกันบ่ครับ ปลาดุกนี่สิเอาบ่อยู่ครับ เบ็ดหมากบ่ใหญ่เด้ครับ เบ็ดใส่นี่นี่บ่ใส่เด้ บ่ได้ใส่ในนาเลยครับ ปลาน้อยนี่ เบ็ดบ่มีหลุดครับ โอ้ย ของใหญ่อีหลีครับ ปลาเป็นกิโลพุ้นละ เบ็ดเอาบ่อยู่ โอ้ เงืดโอ้ย เงืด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 ครับย่อมย่อม งูด่างแหครับ โอ้มีพิษกลางค่ำกลางคืนให้ระวังครับ ใส่รองเท้าบูทครับเป็นอันสำคัญ ออกค่ำกลางคืน ครับ ลัง แนวใดเนาะครับ เดี๋ยวผมมาหอดโขกครับ โอ้ยปลาตัวหน่อยมั้งครับนี่ ปลาตัวบ่ใหญ่ น้องพุ่นก็คือกันครับ ไก่บ่เห็น เบิ่งเอาไกลๆครับ ปลาติดครับ ปลาไหลครับ โอ้ยบ่เห็นหรอกครับไก่ เดี๋ยวเอาไปเอากันครับ เห็นติดอยู่ทางผม กล้องเอา จับภาพเอาท่านครับ กลางคืน ติดหลังไหนเนาะ มีแต่เสียงดินครับ หลังนี้ป่ะครับ เบิ่งก่อน อยู่บ่ครับ ผลงานในบัวบ่อยู่ครับ ครับผม อาจจะเป็นหลังนี้ครับดิน มันเป็นฟองครับ ลองฟองเอามารวมกันครับ อยู่ปะ โอ้ครับ <coughs> คือกันรถ ปลามัน ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่เป็นพวกปลาหมอ ครับ นั่นครับไปละ อันนี้ปลาคอครับ คอ <coughs> เอาครับไปเก็บเป็ดครับเก็บเป็ดเหลือไว้บ่หลายครับ ครับ ครับผม นี่ครับ ไม่ติดปลาไหลครับ ปลาไหลหน่อย บ่ทันตายครับ มีอาการครับลัง อยู่ปะ เอ้า อยู่ครับปลาครับ ปลาเข็งครับปลาหมอ แมวไง ครับผมตอนนี้3 ทุ่มครับ เอามายามรอบสองนะครับ หวานมาเลยครับมาติดนี่ครับ เอาละ ปลายังมาลุ้นกันครับ เป็นคันเบ็ดขยมขยมอยู่นี่ครับ ปลาดุกครับ ตัวงามเลยครับ ตอนนี้ก็ ในเวลาประมาณ3 ทุ่มครึ่งครับ พอจะกลับแล้วครับเดี๋ยวซองๆเบิ่งแถวนี้จังหน่อย อาจจะบ่เห็นครับ เอาไว้มื้ออื่นเช้าครับมื้ออื่นเช้าเรามาเบิ่งกัน ติดส่ำไหนตอนนี้ก็จะกลับแล้วครับ เอาเบ็ดใส่เบ็ดไว้นี่แหละ ครับผมอ่ะ ฮ้อนครับฮ้อนครับ กลับไปอาบน้ำครับมื้ออื่นเจอกันไหมครับ มาเบิ่งตอนเช้าสิเหลือจักโตครับมีติดเนี่ยบ่ วันนี้มายามเบ็ดตอนเช้าเฮา สวัสดีตอนเช้าครับผม ครับมายามเบ็ดครับวันนี้ มาเบิ่งกันสิมีหยังติดบ่ เหยื่อมันเหยื่อหน่อยครับ เหยื่อหน่อยก็เลย ครับร่อนเร็ว เข้ามาป่าครับ มายามเบ็ดตอนเช้า เงียบครับหลังแรกกับหลังสองเงียบเลย บรรยากาศครับป่าหกๆสิแหละครับเขาใส่เมื่อคืนนี่ ครับก็เดินเป็นแปลน ครับผม ยามมาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับ ของฝั่งคลองครับ ฝั่งริม ฝั่งหน้าปัง ครับหลังสุดท้าย เนี่ย แมงกีซ้อนครับ เรียบร้อยตามระเบียบครับ ตอนเช้านี่ รุดครับ บ่ได้จากหลังเลย เหลือแต่อยู่บวกอยู่บวกกันนะจะบ่มีครับขับรถผ่านมาแล้ว ช่วงเช้านี่ฟ้าวบ่ได้จักโตครับ ฝากอะไรก็ตามมาเรื่องแก่กับ Tung Kula Thailand ครับ พอได้หนึ่งครับปลาได้อยู่เมื่อคืน ปลาดุกได้ตื่มมาดึกๆอีกตัวหนึ่งครับ3-4ตัว ครับคลิปหน้าพอๆกันไหมครับคลิปนี้ Tung Kula Thailand ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ